รอบนี้ประกวดชุดดีไหม ประกวดชุดดีไหมตาสุดท้าย ผู้หญิงที่ผมสั้นที่สุดละกัน ผู้หญิงที่ผมสั้นที่สุด เอาแบบสั้นนะ สั้นแบบสั้นๆ เช่นทรงนี้สั้นไหม ก็สั้นอยู่ เอาแบบผมสั้นนะ มาเดี๋ยวเราจะมาประกวดชุด ผู้หญิงที่ผมสั้นที่สุดกัน ไม่เอาแบบแบบนี้นะที่แบบมัดผมนะ เอาแบบผมสั้นๆ นะ อย่างน้องฟิวจะใส่ผมยาวๆไป มันจะได้แบบแตกต่าง รอบนี้นะคะ ใครได้ แจกอะไรดี แจกอะไรดี แจกอะไรดีทุกคน รอบนี้น้องฟิวจะสร้างแบบโซโล่นะคะ ประกวดชุดให้แต่งตัวเป็นผู้หญิงที่ผมสั้น ขอแบบผมสั้นนะคะทุกคน ผมสั้นแบบสั้นมาก ผู้หญิงที่ผมสั้นที่สุดนะคะทุกคน อุ๊ย ได้นี้ถามว่า เอ เอ็น เก้าสี่ มา ผู้หญิงที่ผมสั้นที่สุด ผมสั้นแบบสั้น อย่างน้องฟิวขอหากัน ผมสั้นที่สุดของน้องฟิวคืออันไหน นี่ อันนี้คือสั้นที่สุดแล้วของน้องฟิวนะ คือสั้นได้แค่นี้ หาอย่างอื่นก่อน น่าจะสั้นได้แค่นี้แหละของน้องฟิวอะ นี่แล้วก็ทรงผมนี้นะ เอาเคลลี่ก็ได้แล้วไม่ เคลลี่มันก็ยังยาวนะ เนี่ย อันนี้มันก็แบบสั้นอยู่ครึ่งอยู่บนหูเลยนะ โอเคมา ใครแต่งตัวเสร็จแล้วกดเลข เลขห้ามาหน่อย กดเลขห้านะคะ รอบนี้กดเลขห้ามาให้น้องฟิวหน่อย กดเลขห้านะ เลขห้า แต่งแล้วกดเลขห้ามาเลยค่ะ เลขห้านะ ขอเลขห้า กดให้ทัน เดี๋ยวให้เจอกันตรง ตรงสะพานแม่น้ำแล้วกันระหว่างโรงเก็บเครื่องบินกับหอนาฬิกา เจอกันตรงแม่น้ำตรงนั้น ห้ามหยิบอาวุธโดยเด็ดขาด ทองแมว สวัสดีค่ะ มาช้า โอ้โห ทองแมว อันนี้เขาสร้างห้องห้องที่สามแล้วทองแมว ตั้งแถวเรียงเลยค่ะ ตั้งแถวเรียงเลย ห้ามหยิบอาวุธโดยเด็ดขาดนะ เช็คชื่อจากคนสุดท้าย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ อ้าว ครบ เฮ้ย รอบนี้น่ารัก โอ้ ก็ว่าอยู่ อย่าต่อยกันนะ อย่าต่อยกันนะคะ เออ โอเค ครบก็ได้ มาสอง ทุกคนยืนห่างๆกันหน่อย เดี๋ยวใครไม่ยืนห่างกันระวังโดนลูกหลงนะ ยืนห่างกันเอาไว้ อย่าชิดกันเนี่ย อย่าโดนลูกหลงนะ เฮ้ยเนี่ย โดนลูกหลงหมดเลย แยกๆกันหน่อยค่ะ แยกๆกันนิดนึง ห่างๆกัน รู้แหละว่ารักกันนะคะ แต่ว่าแยกกันนิดนึงนะ เว้นระยะห่าง social distancing นะคะ เนี่ยสองคนเนี้ย กี่คนนะ สาม เออ นึกว่าสองคน อ่ะ สามคนมา อย่าเต้นค่ะ คนแรกค่ะ เฮ้ย คนเดียว ไปนั่ง ไปนั่งค่ะ เอ้าไม่ไปนั่งอ่ะ นั่นแหละมาทีละคน อืม เธอก็ผมสั้นดีนะ โอเคผ่านก็ไปไปไปผ่านผ่านผ่านผมสั้น คนต่อมา อันนี้ก็ผมสั้นไป ผมสั้น เดี๋ยวค่อยคัดแยกอีกทีละกันนะ เธอ เธอ อืม มันยาวไปไหมอ่ะ เออให้ก็ได้สั้นๆนะ ผมสั้นก็ได้ไป อ่ะ อันนี้ผมสั้นค่ะ ไปค่ะ ผมม่วง ใครใส่ผมม่วงแบบนี้ไปเลยค่ะ ใครใส่ผมม่วงแบบนี้ไปค่ะ เอาอยากให้กระตุกน่ะ อยากให้กระตุกน่ะ ไม่มาเหรอพี่ โอเคเขาวันนี้ไม่มา ขอโทษนะ ฉันบอกให้เธอมา เอ่ยมาทีละคน นั่นแหละ ต่อแถวไว้ อุ้ยนี่ผมก็สั้น อ่ะไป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  ใครใส่ผมแดงไปเลยค่ะ ใครใส่ผมแดงไปเลย ใครใส่ผมแดงไปเลย เธอมันยาวไปไหมอะถึงมันจะสั้นครึ่งนึงแต่อีกข้างนึงมันยาวมากเลยนะ ครูไม่ให้เธอผ่านนะ ขอโทษนะ อุ๊ยอุ๊ยอันนี้สั้นจริง สั้นมาก ไปค่ะ ไปค่ะ ไป อืม โอ้โห เธอไม่เห็นผมที่หลังเธอเหรอ มาเป็นม้วนเลย มาเป็นม้วนเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเออ ผม ผมแดงไปเลยค่ะ ผมแดง อันนี้อันนี้ชอบมาก ผมแบบเหมือนผมผู้ชายแต่เธอมาเป็นผู้หญิงอะไปค่ะ ไปไปไป ผ่านผ่านผ่าน มาใกล้ๆสิ อ่า มันก็นะ อย่างน้อยมันก็ไม่เลย ไม่เลยค่ะ โอเค ไปไปไป ไปค่ะ ไปค่ะ โอ้อันนี้ไปค่ะ ไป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  อย่าตั้งไอวอลมั่วน่ะ อันนี้มันยาวไป ผมแบบนี้ มัน มันเหมือนผมทรงผู้ชาย โอเค อ่ะโอเค อยู่โรงเรียนอะไรหรอ มา ไป หมวกแบบนี้ไปเลย หมวกแบบนี้ไป เดี๋ยววงมา คนนี้ก็ไปค่ะ ผ่านผ่านผ่าน หัวหมวย เธอ เธอไม่ผ่านนะ อันนี้คือ อ่า ผมมันก็นะ หมวดเค้กบังหมดเลย อ่ะ ไปไปไปผ่านผ่านผ่าน หัวแดงก็ผ่านค่ะ หัวแดงผ่าน เฮ้ย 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 หัวนี้อย่างเท่ แต่คือมัน มันก็ไม่ถึงกับยาวหรอกนะ ก็เออผ่านก็ได้ ไปไปไปผ่าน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  โอเค เปลี่ยนเป็นอันนี้บ้างดีกว่า อันนี้มีคนใส่ไปยังคะ เฮ้ย อย่า ทุกคนระวังตัว บอกแล้วว่าต้องมีคนเกรียน น้องฟิวบอกแล้ว จะแตกแล้วนั่นน่ะ เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวน้องฟิวจะปกป้องทุกคนเอง <laughs> ไม่รู้นะจะปกป้องได้เปล่า มาทุกคน เดี๋ยวน้องฟิวต้องรีบประกวดละ แป๊บนึงนะ ทุกคน ปกป้องไว้ ปกป้องตัวเองเอาไว้ คนที่รอด ปกป้องตัวเองไว้ด้วยนะ เดี๋ยว เนี่ย บอกแล้ววันนี้น้องฟิวรู้สึกมีลางไม่ดีสักเท่าไหร่ ทุกคนหยิบอาวุธ ทุกคนหยิบอาวุธค่ะ หยิบอาวุธเลย หยิบอาวุธ หยิบอาวุธแล้วตามน้องฟิวมา หยิบอาวุธ หยิบอาวุธ หยิบอาวุธด่วนค่ะทุกคนตามหาอาวุธ จบแล้ว <laughs> ใครนะอายุโอเค ทุกคนเรียนจบแล้วหรือเปล่า ทุกคนหาปืนค่ะ หาปืนให้พร้อม เดี๋ยวเราจะไปทำศึกกับพี่ชายเสื้อแดงคนเมื่อกี้กัน วันนี้มันลางไม่ดีจริงๆด้วยสินะ อย่ายิงน้องฟิวนะ หยิบปืนให้พร้อม หยิบปืน ใช่ เมื่อกี้เห็นอยู่นะว่ามีคนสังหารกันอยู่สองคนใช่ไหม มีบาเลตกับพี่ชายเสื้อแดง ไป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  หยิบอาวุธ หยิบอาวุธ ไปเร็วไปเร็ว ตามมาตามมา นั่นไง เห็นชื่อละ ใครดู stream อยู่ก็เตรียมตัวได้เลย หยิบปืน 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 ตามหาอาวุธ ตามหาอาวุธ แล้วตามน้องฟิวมา เดี๋ยวน้องฟิวจะนำกองทัพไปเอง <laughs> กองทัพสาวผมสั้น กองทัพสาวผมสั้นพร้อม พร้อมไหม สาวผมสั้นทั้งหลาย หยิบอาวุธให้พร้อม หยิบอาวุธ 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 เดี๋ยวเราจะไปตามล่ากัน ถ้าตามล่าเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราค่อยมาประกวดกันต่อนะคะ โอ้ย อย่า อย่าขังน้องฟิวสิ มาเร็ว มาเร็ว ตามมา ตามมา อย่าขัง นี่หยิบ หยิบปืนมาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ใจเย็นนะ นี่น้องฟิวเอง อย่าเนียน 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 ใช่ปะเนี่ย ทุกคน สู้ๆ นี่ แก๊งสาวผมสั้นตามล่า ตามล่าพ่อหนุ่มเสื้อแดง ทุกคนใครเจอผู้ชายเสื้อแดงๆ สังหารเลย ไม่ชอบเลยอ่ะ ใครอ่ะ นี่ทุกคน มา เขาคือใครลุ่ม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  เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว มาดูกันนะว่าน้องฟิวจะรอดหรือเปล่า พวกเธอมาเลย เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราเหลือสองคนใช่ไหม เหลือคนนี้ อีกคนนึงอ่ะ อีกคนนึงยังอยู่ข้างบนอยู่ใช่ไหม ว้ายระเบิดใครนั่น โอ้โห ระเบิดเล่นระเบิดด้วย ระเบิดมาจากไหนไม่รู้นะคะ ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว ไปทุกคนช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกัน โรเจอร์ เรียบร้อย ใคร คนนี้ใช่ไหม ไอซี อยู่ซีบิงเนี่ย โอ้ เมื่อกี้อะ โอ้โห เสียดายอะ เมื่อกี้เหลืออยู่สองคนนะ สังหารน้องฟิวเลย สังหารเลย สังหารเลย เรียบร้อย I so sad นะคะ เดี๋ยวน้องฟิวขอหายคนหนึ่งก่อน จำได้ว่าข้างหลังชื่อว่าซีบิงอะ ทำไม ทำไมต้องสังหารกันด้วย เว้ยแต่น้องฟิวสู้ได้ถือว่าเก่ง ปื้ม มาอย่างน้องฟิวขอหากัน I so sad ใช่ไหม อ่า ทำไมถึงอยากเป็นมิสแกรนด์สาวผมสั้นจ๊ะ
เดียวไม่รู้
รอฟัง
แต่เขาเขามีเวลาโทรงานก็ออกได้ห้องน้ำ
พอดีไปบวชชีมาครับ
แล้วพอดีเขา หัวเครื่อง
ไปทำวัดธรรมโม
ได้
อ๋ออยากเป็นมิสแกรนด์เพราะว่า คือไม่ใช่ไม่ได้ถามว่าทำไมถึงโกนผม ถามว่าทำไมถึงอยากเป็น <laughs> ตอบไม่ต้องคำถามนะเนี่ย
โทรหา
อ่าคำถามนี้นะคะเขาตอบมาว่าพอดีไปบวชชีมา ไปทำวัดธรรมโมครับ เลยโกนผม อ้าว อันนี้มันของผู้หญิงทำไมพูดครับ อ่ะ มีพิรุธโอเคนะคะ ไม่เป็นไรต่อมา ปิดไมค์ด้วยค่ะ แม่สาวผมส้ม ปิดไมค์ด้วยนะ
จะถึงว่า
<laughs> ผมเป็นผู้ชาย
เออ
อ่ะ ปิดไมค์ก่อน ปิดไมค์ก่อน
เออ
ปิดไมค์ก่อนนะ อ่ะ ต่อมาเป็น I so sad ทำไมถึงอยากเป็นมิสแกรนด์สาวผมสั้นจ๊ะ
มีนะ ตรงนั้น
พอดีไปบวชชีมา อีกคนนึงบอกว่าผมยาวเกินไปแม่เลยให้ตัดนะคะ ทุกคนคิดว่าใครเบอร์หนึ่ง หมวกส้มนะคะ อยากให้ดูผมชัดๆ นี่ยังมีผมอยู่ อ่ะ ยังเหลืออยู่นะคะ อ่ะ ต่อมาก็เป็นมีไฮไลท์ออกสีม่วงแล้วก็ขาวๆนะคะ ทุกคนคิดว่าใคร ตอนนี้เบอร์หนึ่งก็มาแรงเหมือนกันนะคะ ตอนนี้แต่ตอนนี้เบอร์สองมาแรงกว่า หมดเวลาเรียบร้อยนะคะ คนที่ได้นั่นก็คือเบอร์ สอง ตบมือ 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 ยินดีด้วยนะ เปิดไมค์โอเค แม่สาวผมส้มนั่นเอง ยินดีด้วยนะมาค่ะ รอบนี้มันเต็มแล้ว เดี๋ยวขอ add เพื่อน I so sad ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้นะจ๊ะ โอเค สำหรับใครที่ได้ไปแล้วก็ยินดีด้วยนะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ดึกมากแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องฟิวขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่นอนก็รีบไปนอนนะ เดี๋ยวขอบตาจะค้ำเหมือนน้องฟิวดู ดำมากนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน stream หน้าจ้า